บ่แม่นแนวเฮามักผูกข้อมาน้อยบ่แม่นแนวเฮาซื้อขอกันน้ำตลาดคำว่าหมอถนอมสู่ขาดมันเป็นมาจังสี่ที่ขอเว้าสู่ฟังแม่นผู้เพิ่นไปจ้างกันยังคิดสงสัยเอ๊ะละแม่นหมอลำแนวใดจังตั้งฉายาดียติคนไปจังได้ลงหลาปาโตเว้าคุณหมอถนอมนี่บ่แม่นบ้าขาดโซนี่เรื่องแง่กงมามือนี้ผมกะยังยงยงบ่ได้หมอบหรือรบหมอถนอมนี่ก็เป็นคนพบบ่ได้เป็นผีบ้าบ่เคยตีเคยขาผู้ใดมาจากเถื่อบ่แม่นเสือแม่นสร้างคือเขาเว้าซากันอันจังกันมึงแหกคุกนี้ตะล่างมาตีน้อมปฏิว่าขอโปรดจงฟังความหมายทีมาผมบ้างคือว่าทางตกไปเป็นคนพ้อยขาดผูจังว่าเมียและสู้ผมนั่นกะบ่มี ในปานนี้บ่มีลูกมีเมียเข้าไปแลกคุกว่าที่ละ โอ้ยบ่ตัวดอกตั้งแต่กี้ก็มีอยู่ละทั้งเมียก็ได้มีลูกสองสามคนละแต่ว่าเมียมีสู้ไปล่ำดูเลยให้ของมันตายให้ได้ดอกเขาหลับตอกเมียอยู่บ้านตัวละย้อนมวนเอ้ยโยแบบกลับไปบ้านเขาก็ยิ้มเป้ยเป้ยปานว่าบ่มีหยังซ้ำมีน้ำพยองว่าผมลำดังยาสามาเด้อบ้านว่าตามว่าเมียผมหวานเจียมผมขนมจีนเจียมบูดมันเข้าสูตรคนเล่าตำล่าอ่างขัดนอเพิ่นว่าหักลูกคือเสียบผูกพ่อหักเมียนั่นคือบ่อผูกคอหักเขาของนั่นคือปอกสุบตีนทั้งสามขอดีสินเหมือนโสมาติดขาคือตำราผมปรับบ่ได้มีแนวเพียนเจอบทเรียนเข้านี่ความดีผมเลยแตกรถแถลกที่ตีนความคำกับบ่บานคำว่าโซขาดว่านั่นคือผมตัดขาดจากเมียรักตัดจากแนวมามัดผูกพ่อเอาไว้ไผตะไผก็เลยเอิ้นว่าหมอถนอมโซขาดปาดทุกคนย่อมรู้เสียขอเอาเปรียบเปยผู้ลางคนปฏิมาเยอะๆว่ามันสัวเมียหนีขันมันดีแม่หักบ่นอกใจปันนั้นผู้ลางคนฝันว่าบอกถนอมของสั่นบ่ทันหูย่ำแย่เมียจังหลักเรียนสู้มันทันยาวกว่าผัว พันเดี๋ยวเจ้าสิว่ากันไปกับผัวบ่สู่กับสู่กันยังมั่นมูหาในกระไรพวกมันเป็นจังสั้นละผมจังคอยตาใจสมือหมอถนอมว่าอยากหัวซาไฟนายหลายอายบ้านแต่เห็นห้อยกันยังยันซุ่มผู้ยิ่งตัวแม่แต่เห็นต้นบอกแต่กันยังยันแลนหนีด้วยสมือ นั่งเออย่านต้นบอกแต่นั่งตากแดดเลือดอยู่กับว่าของผมเนี่ยกับผมบอกแต่ผมว่าของแล้วก็สร้างในมัน แต่ว่าในมันข่อยก็บ่สร้างพออันติดในมันน่ะกำลัง บ้านเจ้าเอิ้นหยังเอิ้นซีนมันบ่ อันนี้เขาจะสี่คนว่าเมียมีสู้ผัวแบบนั้นสิ่งมากปนานั่นมันคนเขาจ่าวามาโดดแล้วแนวเขาถือเป็นเหรียญถือว่าเป็นทางการซุ่มมูนิปากับบ่กวาหน้าลกกับบ่ย่านของด่านก็ดากลิงการแต่งตัวกับมักสิ่งมันจะอยู่คนเดียวหาแต่แนวมาท่าบายกระจกมาแย่งแต่งตัวอมยิ้มแต่ว่ากันเบาเลี้ยงการเลี้ยงงานเพราะอยากเอาไปถิ่มสามปีบ่เห็นแดดนั่งเต็งขาอยู่บ้านเขาลำอยู่เฮือนว่าไปหลายไปแนวเขียนแล้วเทิงเขียดเทิงลำจังสิทำสันใดจังเสียหายความแค้นว่าเป็นแผนแค่เหม็นขาให้มันตายทั้งคู ที่ไปขายมันตายทั้งคูมันกลับไปเรียนสู้เจ้าลำกันอยู่หลุมเพื่อเก่าเด้อตัวก็เลยบ่เห็นหยังเขาดอกปล่อยเขาไปสร้างหัวมันทอสร้างทอสร้างหัวมันทอสร้างทอสร้างหัวมันทอเกิดเป็นคนมันก็ดีเหลือหลายมันบ่ตายตั้งแต่ใจมันขาดสิรวยสิจนก็มีผลเต็มบาทฉันบ่เสียให้ปากกระโปงเบิ่งพอคนรวยคนที่นั่งรถเครื่องแม่ ที่ไอ้คนเป็นคนมีนั่นบ่ ยักษ์ตีปะกะนังยองยองคอยคนเสียพ่อพ่อกระสร้างหัวเถิดพอสร้างพอสร้างหัวพอสร้างพอสร้างหัวมันพอสาวหมอลำนุ่งกระโปรงสั้นสิวก็อยากสิวละขอเบิ่งไกลๆยักษ์เป็นฟอนปฏิเป็นจังไร ยักษ์เป็นเต้นปฏิเป็นจังไรเปิดเข้าไปข้างในมีสมัยอ่อยหอยสร้างพอสร้างไหมเล่าทอสร้างพอสร้างของเล่าทอ อันนี้บอกเรื่องชีวิตทุกฟังซื่อๆดอก <laughs> อ่ะพอเรื่องชีวิตหมอลำถนอมนี่ว่าได้เป็นหมอลำมาตลอดก็คือว่าได้ยินสื่อเอออีพ่อใหญ่มาถามว่าหมอลำถนอมคือบ่เคยได้ยินสื่อจักเทียเนาะว่าซั่นว่าได้ยินก็ได้ยินห่างๆอยู่ไกลๆเป็นหมอลำก็จะว่าลบพิมพ์ลบไปเนี่ยเอ้ยได้ยินเขาว่าอันไหนดีก็เฮ็ดน้ำเขาเบิดเออว่างปีสองแปดสองเก้าว่างหันได้ยินเขาว่าเฮ็ดไทยกาแฟรวยหลายทั้งจังหวัดชุมพรก็ไปน้ำเขาไปเฮ็ดไทยกาแฟอยู่อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรสิบสองปีแม่กาแฟกำลังสิเป็นหน่วยไป พายุเกมาพอดีแต่นินลินแต่ยังว่าบ่ได้ชื่อเก่าละดวงบ่ดีเนาะเออเป็นอย่างจังไปไปก็อยากร่ำอยากรวยเนี่ยล่ะอยากเป็นเฒ่าแก่ก็เลยไปเฮ็ดไทยกาแฟอยู่อำเภอท่าแซะ บ้านไอบ้านผมฝนบ่ร่องดินแห้งบ้านผมฝนบ่ร่องดินแห้งขันยางตกแห้งกับพ่อหงน้อยควายเจ็ดปีเจ็ดสินบอกไง เจ็ดปีเจ็ดสินบอกไงจักที่เอาหยังขายไปใส่มือเฒ่าแก่หน่อไม้เคยอุดมอาลาด หน่อไม้เคยอุดมอาลาดปีนั้นน้ำขาดตะปอแต่แปะ ได้เขาแค่เต็มเราเต็มแพ ได้เขาแค่เต็มเราเต็มแพไปได้ยินแย่แย่ข้อตูกแต่แส เขาเลยว่าชุมพรภาคใต้ เขาเลยว่าชุมพรภาคใต้ฝนหนีบอกไงอยู่ภาคใต้คนแม่โตข่อยก็ได้อยากเป็นเฒ่าแก่โตข่อยก็ได้อยากเป็นเฒ่าแก่ก็เลยไปปลูกกาแฟอยู่อำเภอท่าแซ สามปีสี่ปีก็เลยผ่านสามปีสี่ปีก็เลยผ่านพอได้ร่ำจากงานย้อนอยากเป็นเฒ่าแก่อยู่ภาคใต้ก็บ่เลยดอกแม่อยู่ภาคใต้ก็บ่เลยดอกแม่ได้เศร้าปลูกกาแฟก็มาย้อนแยกแยะ แยกแยะ สู่ย้อนบ่ได้ แล้วบ้านอยู่ไสบ้านนี่คือว่าไกลแต่ว่าบ้านอยู่ไสบ้านอยู่บ้านโนนสว่างตำบลเขาคอกอำเภอประโคนชัย ใส่หิน สระประมาณเป็นตะแม่เด้เออแต่ประมาณเยอะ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 กัตบาลเยอะขเมรกัตบาลใช่เลย เออคำสระประมาณมันก็ไม่ตั้งอ่อนเลยเออสระเนี่ยหินก็เตะแต่บ้านข่อยมีแต่จะเขมรแต่ว่าข่อยเป็นลาวเออบ้านเกิดบ้านอยู่นอนนี่เรียกกันอยู่สารคามเวลาอีบอยแม่พาไปอยู่ตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อย
แก อยู่อำเภอใด
เอออยู่อำเภอประโคนชัย
บ่
แต่ก่อนอยู่อำเภอพยัคฆ์ อำเภอพยัคฆภูมิวิสัยว่าท่านจะไปเรียนล่ำน้ำพอสุวรรณสิ อยู่ใกล้ๆกันอ้าวอันนี้มันบ้านอยู่นอน บ้านนี้มาบอกน้ำเจ้าบันเจ้าว่าจังไหนก็เจ้าเป็นแม่แม่หมายว่าเดละผัวตาย คนกินผัวตัวนี้ <laughs> ผู้ใดสิกล้าเอาล่ะหือเอาว่าเป็นอย่างดอกว่าผัวตายแต่ถ้าลูกข้าท้องละเดละโอ้ยมาซุมมาส่งข่าวไปทางอำเภอประโคนชัยเลยสิมาซอย ซอยอยู่คำหมอคำไห้บ่เป็นอย่างดอกเอาบ่ได้ผ่านไปแล้ว การลูกเอาผัวบัดนี้จำไว้เด้อล่ะเด้อเบิ่งคักๆสักก่อนก่อนเดี๋ยวลูกเอาผัวจะเห็นว่าเป็นผู้ชายก็เอาโลด ชายก็มีหลายชายชายแก้มยาหมูหมาขี่ใจจังสันก็มีผู้ยิ่งก็มีหลายผู้ยิ่งผู้ยิ่งแม่ยิ่งแม่ย่างแม่กระถางต้นหัวแม่ตูดตะก้อแม่ขอนข้อลงลางแม่ยางมาเหาะแม่รอลาฟาดแม่อยากเอาปูนขึ้นเฮียนไหลลักคู่เฮียนนั่นจังสันก็มี การเที่ยวเอาผัวซ้อนนอนสองให้เกียรติทำฟังหมอลำอายสิเว้าส้มเจ้าเจ็ดเดาถ้าจะพวกหมู่เจ้าบ่หูทอหมอลำอันไส้ใดสูงก็น้ำต่ำสูงเสมอดำเพิ่นว่ากินมือสวยขั้นผมดำได้ส่วนยาเมื่อปากเขาเอากับคนเฒ่าให้คองคือสายแนวนั้นสามอำเภอมันหายากไปเด็กเขาอยู่สอนพ่อฟันได้เพิงพญาขันไส้ได้ขนตาสั่นหนังตาที่เธอเปิดตอนเว้นนับหนึ่งได้เอาเท่าว่าหอมฟอง หรือว่าพวกอีน้องอยากได้แต่ผัวคู่วันกีฬาเห็นเขามีเงินเดือนแต่เที่ยววนมามาเราแต่ว่าคู่จังนึงก็ดีดอกสำรานคู่จังนึงก็บ่ดีคู่จังนึงหากินตั้งแต่เราเงินเดือนบ่เราเศษคู่ที่โบกที่ไพ่เงินเดือนใส่กะบ่ยัง คู่กันมันคู่ที่บังดูให้คักแม่เด้อไผ่ ยามมาไปโรงเรียนไปโรงเรียนว่าไปสอนเด็กหน่อยเล่นไพ่ค่อยจนเมื่อมืดกินสุราจนตาไทย นางเอ้ยขันแม่นเจ้าได้ไปหมาสีขาบเงินเดือนเข้าฟ้าไม่ไปจอยบ่จงเลยผู้สิโบขี้ไพ่กะเล่นทัวแท่งหวยหวังอยากด้วยแนวเดียวกะยาเอาไปซ่อนมันสิเหมือนของเจ้าบุญมันของอีแม่ผิดแล้วแกบ่ได้มันก็หลอกให้เขา ตัว บาดนี้ใส่ได้กี่โผโผแข้งใหญ่ๆขาทุ่มๆข้อมันสีเงาเงาหน่วยตาขาวโลสายแนวนั้นมันกินหลายที่ผ่านในเวียกอันใดจะบ่ต่างคอยท่าแต่สีกินขันใส่ได้หูกินกินตาตรวจตรวจขึ้นหนูซิ่งกับบดีเป็นนักเล่นจริงๆควางตัวแท่งตมสายแนวนั้นขันไฟเอาไปซ่อนระวังเด้อที่เกิดเหตุตำรวจล็อกอยู่สู่มืออาญากันละอยู่หัว ขันเอาผัวยาวผัวต่างบ้านเลยล่ะพี่ที่สั่งให้มันคัก เอาหมอลำคือกันนี่ล่ะ เอาหมอลำคือกันนี่คำแรงจังซ้อมใดขอให้ซ้อมลูกก็เก่าวงตาของผู้บ่าวซ้อมบาดอกบาดเขาแล้วเต่าจังสีดีท่านผู้เป็นผู้เป็นยาจังสี่ไปเป็นผู้มีศีลอย่าไปตีควนหลานเราลำไปเถงไผ่ซ้อมดูในใจแล้ว เอาโลดเด้อพี่สิบอกให้เขาตอบโลดน้องบ่เสียเลย เอี่ยมบาเพียงเด้อเด้คน อุ้ยโอ้ยนอโอ้ยนา อ๋อ เฮ้ย นาม ใหญ่สุคนละล่ะอย่ามาบอกขอปฏิบัติต้องบอกกันเตือนกันแต่ละหูแล้วตาพระลูกกะมีคนลังคนกระไรเป็นห่วงนั่นละจังคอยบอก สมัยแต่ก่อนนี่มันไปเล่นสาวซื่อๆก็ยากเด้ ยากน้ำหนังยากแล้วอีพ่อไอ้แม่ก็เห็นด้วย แต่นอกไปเล่นจังสิมันไปเล่นลูกไผ พ่อแม่มันเป็นไผ